สวัสดีวันสิ้นเดือนครับตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมครับเลขห้าตัวออกสี่เก้าห้าสองสาม สี่เก้าห้าสองสามเลขสามตัวบนออกห้าสองสาม ห้าสองสามเลขสองตัวบนออกสองสาม สองสามเลขสองตัวล่างออกห้าหก ห้าหก ห้าหก ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมครับเลขห้าตัวออกสี่เก้าห้าสองสาม สี่เก้าห้าสองสามเลขสามตัวบนออกห้าสองสาม ห้าสองสามเลขสองตัวบนออกสองสาม สองสามเลขสองตัวล่างออกห้าหก ห้าหก ห้าหก ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมครับเลขห้าตัวออกสี่เก้าห้าสองสาม สี่เก้าห้าสองสามเลขสามตัวบนออกห้าสองสาม ห้าสองสามเลขสองตัวบนออกสองสาม สองสามเลขสองตัวล่างออกห้าหก ห้าหก ห้าหก ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำ